เจ็ดหนึ่งสามส่วนมวลครั้งที่สามสิบหกวันนี้วันที่สิบห้าเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ่36ตรงกับวันที่15เดือนธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านางสาวอังสุงมาลินพรมสวัสดิ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนตลถวัยดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจรารยบูชาแด่องค์พระขวังปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สัมเด็จรุงหลวงปู่บุญเด่หลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมต์นิธ ของข้าพเจ้านี้และขออนุภาพคุณพระศีและขออนุภาพคุณพระศีลัตนาไตคูบาอาจารย์และเทเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดดลทห้ติข,ของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชมนุมเทวดาสามัญตาจักรวาลีสุอัตตะราคัชนตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสาศูนตุสักขโมคะทางสักเเกาเมตจรูเปคิริสิขาลาตาเดจันตลิขเวติมานีทีเปรละเถจคาเมตจลูวะนาคาหานเนเเคหัตถุกหิเกเตภูมาเยันตุเทวาชลาธลาวิสามียะคักรถพนาคาติดฐานกาสันติเกยังมุนีวะลลวะจนังสาธุเมโสนันตุธรรมะสนะกาลุยังพันตา ธรรมะโซนกาโรยมทันตาธรรมะโซนกาโรยมทันตาปบทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะพวัตโตลาตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพวัตโตลาตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพวัตโตลาตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสจักกิริยาคาถานะทิเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวะังเอเตนะสัจักวเชนะสนทิเมหุงตัสัพพทานทิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวะังเอเตนะสัจักวเชนะ ส่วนที่มีหุ่นตัวสัพพทานนัตถิเมสสะระณังอัญยังสังโฆเมสะระณังวะลังเอเตนะสัจาวัชนะส่วนที่มีหุ่นตัวสัพพทาต่อสวนมหากรุณิโกนาเถรติอาธิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสภะปานินางปุเรตวาปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจาวัชนะมาหุ่นตัวสัพพะทวามหากรุณิโกนาโถ กิตายะสภะปานินางปุเรตวะปารมีสภพพะปตูสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัวเชนะมาห,หุตูสัพพะทวามหากาลุนิโกนาโถสุขายะสภพพะปานินางปุเรตวะปารมีสภะปตูสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัวเชนะมาหุตูสภพปทวะสวดมหาสมัยสวด เอวัเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมินมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตติงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันติหิทัศสหิจารุกาทาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะพิกุสังขันตตาเถโถจตุนังสุทาวัสกัยกานัง เทวานางค์ตตาเอตตาทาโหสีอยังโผกะควาสกเกสุวิหารติกะปิละวัจุตสมิงมหา,มานวณีมหาตาพิโกุสังเคนะสติงปัญตมัตเตหิพิโกรสเตหิสเพเหวะอรหันต,ต,ตห,าหาติทัสหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยโวยะเยนะสันิปติตาหตุาานติภกรังทสัสนายพิโกุสังนัจจะยันนูนะเมยังปีเยนะพะควาไปยุสกัสังกะเมยยะยามะอุปสังกมิตาวะพะควาโตสันติเกปเทกะคาถาพาเสยยะยามติอัตาโหตาเทวตาเสยยะถาปีนามะพรา พลาวาปุริโสสามินชิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังภาษาเิยะเชยยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทวิสุอันตรหิตตาภควาโตปุระโตปาตัละหังสุอัตะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังติตาโขเอกะเทวตาภควาโตสันติเกมังคัถังอภาสีมหาสัมโยปวานัสสเมเทวะกายาสมาคตาคาตัมหะอีมังธรรมะสัมยังทิตายะวะปราชิตาสังคติันตะโขปราเทวตา พระกวัตโตสันติเกมังคะถังอภาสีอันตรภิโกสมาทาหังสุติตังอัตโนปูชุปปกอมะกังสุสารถิวเนตานิคาเหตวันธริยานิละขันปปติปฏิสตาติอัตโผปลาเทวตาพระกวัตโตสันติเกมังคะถังอภาสีเชตวะขีืองเชตว,วประปะลีขังอินทะขีลัง โอหัดจมะมมีชาเตจัลันติสุทาวิมลาตะขูมาตาสุทันตาสุทูนักติอัตขัวปราเทวตาพระโกตุสันติเกย์มังคตังกบาสิเยเกติพุชังสารนังท้าตาเสนาเตฆมิสันเตียปยาภูมิปหายะมอนุสังเทหังเทวะกัยังปริปุเรสะสันติอัตขัวพระโกอาภิขอวมันเตสีเยปุยะเยนะภิคะเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสัญปิตตาผลติตาถาคาตานัง ทศนายะพิคุสังฆาตยีปิเตพิคเวอเหตุสงอติตมัมมัทนานัะหันตัวสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปะลามาเยวะเทวตาสันิปฏิตา ันิปติตาอเหสุงเสยยาถาปีมยหังเอตาละหิเยปิเตพิฆเวพระวิสันตีนาคตังมัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันตีเสยยาถาปีมยหังเอตาละหิยติกาคิตสาสามิพิฆเวเทวกายานัง นามานิกิตายิสาสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสาสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมานัสิกาโลธาภาสิสาสามิเตเอวังแฟนติติโคเตพิภูโคควาโตปัจจโสสุภควาเอตตะทโวตตสิโลกมนุสสาสามิเยธาภูมาตัทธิตาเยสิตาคิริคภะลังปะหิตตาสมาหิตาปุตโตสีหาวาสาลีนา โลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตามัสสาสุทาวิปสัสสนามาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิยโยปัญจรัสะเตยตะวัวนีกาปิละวะาวะเวตตัตวมังต์ยิสธาาสาวเกศาสัสนีละเตเทวะกยาพิกันตาเตวิชานาทาพิโคเตจะตับมะมะกะลุงสุตตวะพุทธาสาัสสานางสังเตสัมปตุระหูยนงังอมมนุาาสานาทัสานังอัปเปเกาสัตัมมะทะกุงสหัสสังธาสัจลิงจะตังเอเกะ สหัสสานังอมานุสานังมัทธสุงอเปเกนันแต่มัทธขงที่สารสภปุตตาอหุงตังจาศพังอภิญญาญาวะวิคิตวานาจักุมาตโตอมันตตยิสัทธาสาวเกศเสเนระเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายยิสสามิคิดาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยจักภูมากาปิลาวัตวะอิทิมโตชุติมโตวนะวันโตยิสัสเสโนโหทัมนาภิกขะมงภิกขุนางสันมิติวนางชะสหัสสาหิมาวัตยาขานะนะต่วันิโนุ่ยที่มันโตชุติมโตวนะวันโตยิสัสเโน โมทัมวนาภิกกมุงภิกขุนังสาวมิติงวะนางสาตาคิดอาติสาสายขานันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตนวันโตยะสสินโนโมทัมวนาภิกกมุงภิกขุนังสาวมิติงวะนางอิตเตโสรัสสาสายขานันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโต วันนั้นวันโตโยสะศีโนโมทามานาภิกษุโมภิคุนังสามิติงวนางเวสามิตาปัญจสัตสตาญาขานานาตาวันิโนอิทิวันโตชุติมันโตวันนั้นวันโตโยสะศีโนโมทามานาภิกษุโมภิคุนังสามิติงวนางภูมิพิโรราชากาฮิโกเวปุลัสานิเวสานางเพนังสตาสหัสสังญาขานาปุริลูปาสติภูมิพิโรราชากาฮิโกโสปะคัสามิติงวนางปุริมันจะทีสังธา ที่สังราชาทิตาละโถปัสสาสติคันทัพพนางอาทิปฏิมหาราชายศสิโสกุตตปิตาสาพาวอินทานามามหาภรายที่มันตัชุติมันตวนัมันตัวยศศิสโโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนา สามิติงวานังทักขิณันต์จาทีส PU ั่งราชวิรุณโหตปัสสาตติกุมพันธนังอาทิปติมหาราชายสศสิโสกุตตปิตัสสาภาโวินทนามามหาภะไลทิมตัวชุติมตัววนาตัตยสศสิโนมุธามนาภิกขมุภิกุนาสัมมิติงวานังปชิมันต์จาทีสั่งราชวิรุปโขปประสาตินาคานางอาิปติมหาราชายสศสิโสกุตตปิตัสสาภาโวินทนามามหาภะไลทิมตัวชุติมตัววนาตัตยสศสิโนมุธามนาภิกขมุภิกุนงสัมมิติงวานังอุตตาลันต่าทีสั่งราช ปูเวโรตปัสาาสติยขานางอธิปติมหาราชายยสศิโสกุตปิตตาสภาวินทนามามหาพลาอิทิมันตุชุติมันตุวนาวันตุสศสิโนมวธรรมนาภิกขมุงภิกขุนางสัมมิติว่านังปุริมาที่สังทตาละโถทักเกศในนาวิรุฬหโกปชิเมนาวิรุปะโคโกเวโุตัลังที่สังจัตตารุเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโลทิสาทัทธรมนาอัังสุวะนกาปิละวัทเวเตสังวายวิโนทัสาคูวันตานิกาสถา มายาคุเตนทูนว,วิเทนทูว,วิพูจากวิพูโตสหัจันทรโนกามาเสโตตะกินุมันทุนิมันทุจัปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตตะมาตะลิจิตตะเศนมตะกันทพนุนิโยราชาโนสโพอาคูปัญจสีขโขเจวะติมพระลูสุยวัชสาเอเตจัญญาจันเยจญญาราชาโนกันทภาสหาราชุพิโมทามนาภิกขมุภิกขุนังสามิติมวังอาถาโคนาภาษานาคาเวสา,า,า,วสา,าราสหัตตชะกากิม กามพละสสัตตาอาภูปยาคาสหายาติพิยามุนาทัตตาลธาตะอาคุณาคายาสเศนุเอราวานันโนมหาคาโคโสภาคาสัมมิติมนังเยนะคะราเชสหาสาหันติทิพาชิชาปะเขวิสุทธจักผูวิหายาสาเตวนามะชาปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามาอภัยันตา,านะคะลามะนะคะราชานะมาสิสุปนาโตเขมาม,มากาสิพุทโธสันหิวัจาหิอุปะวะหายันตา นาคาสุปนาสารนามากังสุตังเวชิตาวชิรหัตเถนะสามุตังอสุราสิตาภัตาโลวาสาวะเสตอิทิมตโยยัสเสโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธนะเวคสาวิปติติสติติจปะหาละโทนะโมจีสา,าสตันจะสัพพสตันจะพริบุตตานังสเพเวลโลตนะมังกาสานายคิดอวังกะลิเสนามาหุปะทะมุป,ปา,าขมูสัมโยธานิพัฒนเตพิบุตนังสัมมิติงวนะนาอาโปตเทวาปัทวีตาเตโชวยโยตัถะคัมมงวะลุนาวะลุนา เทวาสมโมจายัสสาสหเมตตากรุณากายิกาโพเทวายสะสิโนทัตเตติทัตธากายาสเพยนานาต่าวันนี้หนยที่มันโวชุติมันตวันนั้นมันโตยะสิโนมทามนาภิกขมงภิกขุนางสามวิติว่นางเวทูจเทวาสหะลีจ่าสมาตัตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทะมคูบุรคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมคูบุรคิตานาคาตานิบุรคิตาวาคูมันทวราหกาวะสุนังวสโผเสโถจโกปะคราปุลินทัตโตทัตเตติทัตตากายาสเพยนานาต่าวันนี้ันตุน โอทัมมนาพิกมงคพิกุนังสาม,มิติ้งว่านั่งอาทาภูสาภูเทวาชาละลามขีสิกาลิวาอริธากาจารุชาจาอุมา ปุพผานุนิพาสีโนวัลุนาสหธรรมะจัจจุตาจัจเจเนชกาสุลยุทธิลาอาคูอาคูวัสสาวะเนสโนทัศเสรษฐะทากยาสัพเพนานะตาวันิโนยที่ม <F ant sup> ันโตชุติมันโตวันนะมันโตยิ่งใสสีนมุธมนาพิฆมุงพิโกนังสามีติงว่นังสามะนามหาสามะนามนุสสานุสสุตมาเป็นทัปปุตสิกาอาคูอาคูมโนปุตสิกาอัจฉริยโยเทวเยเราเจโลหิตาวสีโนปารลคามหาปาลขาอาคูเทวยะสีโน ทเสตยทศธากายาสเพนนัตต่าวนิโนยที่มันโตชุติมืนโตวันนั้นวันโตยศสีโนมวธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสามิติงว่นางสุกากะลุมหาลุนาอาูเวคานาสาสหโอทาตคยหาปะมุขอาคูเทวาวิจักขนาสธรมมตาหาราคาจามิสกาจายสศศิโนฐานนยังอาคาปัุโนโยทิสาภิวัสติทศเสตยทศธากายาสัพเพนนาตต่าวนิโนยที่มันโตชุติมืนโตวันนั้วันโตยัสศสิโนมะธัมมนาภิกขมงภิกขุนาง สามิตีงว่านางเขมิยาตุสิตายามากาทากาจายาติโนสัมพิทกาลามาเสรฐาโชตินามาตอาสวะนิมานัตาตะตินโนอาคูอัตคูปันนิมิตาทศเสตทัทธากายาสเพนะนัตนนาตะวานินโนอิทิมันโทชุติมันโตวนาว,านาวสสันโตยสาศิโนวทามนาภิกกมุงภิกขุนังสามิตีงว่านางสาธเถเตเทวานิกายสาสเพนานัตตะวานินโนนาว,านวานาันวะเยนะอากัรฉุนเยจันเยสาธิสาสหาปวุชชาติมะขีลงัง โอคาตินะมาสาวังทักเขโมคาตาลังนาคังจันทวัสิตาสิตังสุภมาปัลมะโตจัปุตตาอิทิมะโตสหัสสันังขุมาโลติโสจัโสปะคาสัมิติมะนังสหัสสพภมาโลกานังมาผาภมาพิติจัติอุปปนโนชุติมันโตพิสมะกายโยยะสสิโสตเตจะอิสลาอากูปเจปเจกะวะสวัติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัตสเพอภิกันเตสินเทเทววสพภมาเกมาลาเสนาภิกขามิปัสสกันหาสัมัญทิยังเอถากันหาฐานัฐฐานัฐลาเคนะปัตถามะทูมสัมมันตา ปาริวาเลธามาวูมุติธาโกธินงอิติตาธามหาเสนุกันหาเสนาคอะเปย์ส่ยีปย่ป้าน,นิานาสารมาหะจักรลังกัตะวนะเพละวังยะถาปะวุสกูไมโค ฐานะย the ันโตสาวิชุโคตทาโสปจุทาวติสังกุโตอาสัยยังวเสตันจารสพังพญายะอวิคิตวานาตักูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศสัญญาเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชาณธาภิโฑเตจจัตตปมะกัลุงสุปะรพุทธะสาจานังวิจาราเคหิปะกามงเนสังลรมังปีอินชายุงสัพเพวิชิตังสังฆามาพยาติตายสัจสิสุยัสสิโนโมทันติสหภูเตหิตตะวัคเกเตชะเนสุตตาติปทสตุลัชยะปะกอนะโมเมพุทัตเตชัสสาระตนะตายะธรรมิกา เตชะปสิทธิปสสิเทวานายลายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจักินทาจัจัตุโลกาสัมพีลักขกาสะมุทาภูตุงคังคาจัตับพัมะชยยะตสิทธิพาวันตุเตชยะชยะธะรานิธะรานีอุทาธิอุทาทีนาทีนาทีชยะชยะคังคลระคะคณะตนะละนิสัยนิลายะสายเสนเมรุราชระนละชีชยะชยะคัมพีละโสมพีนา เคนะทะนาคีปิสาจัตตาุูตะกาลีชยาชยะทุนิมิตาลงทีชยชยสิงคีสุธาทานะมุขชาชยชยะวะลุณะมุขสาตาชยชยะจังปาทินาคะโกละคันถกะชยชยะคัชะคณะนาตุลงสุกะละผู้ชงสีหะพยัคฆทีปาชยชยะวลุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนนาลีปุณะสุทธินะดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะ ละนีตะเลสะทาสุชัยยาชยชยยะธะนีสานตินะสทาชยชยะมังการาชะจรัญญาภวเคชัยยชยะวรุณะยเคชัยยะชัยยะลักขเสสุลพูชาตชาชยชยะพัมเมนะทขนาชยชยะราชาธิราชทิราชะ สาชัยชัยยะชัยยะปัทวินสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปาเจกกพุทธสาวังชัยยะชัยยะไมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยานราโควิรุณหะโควิลุปะโูจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตยะโยกะวิเลกุเวโรวะลุโนปิจะอคิวายโยจะปาบชุนโหกะกุมาโลทัตตาลัทโคอัฐะละสักมหา เทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสภาชยะรามโรภวันตุเตชโยธโมจะสังโฆจะทัศปาโรจะชัญญะกังเอเตนะชยะเตชะจะเตเชนะชยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชยะมังคลังชโยปีพุทธศาสิรีมโตอายังมารสศจะปาปิมโตปาราชโยออโคสยามโพธิมเทปโมทิจเชยะสทาภมาฆนาเมหิสิโนชโยปีพุทธศาสิริมโต อายังมาลัสัจจาปาปิมะโตปาชายโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยะตถาอินทิคนามหาสีโนชายโยปิพุทธศาสริมะโตอายังมาลัสสัจจาปาปิมะโต巴拉ชายโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมทิตาชยะตถาเทวคณามเหสีโนชายโยปิพุทธศาสิลิมะโตอายังมาลัสัจจาปาปิมะโต巴拉ชายโยอุโคสยามโพธิมเท ปโมทิตาชย,ยตาทานะคข,ขนาไมเหสินโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาราสาจาปาปิมโตปโรปราชโยโคโสยามโพธิมเทปปโมทิตาชย,ยตาธาสัพรมขนาไมเหตินโนชโยปิพุทธะชันชยันโตโพธิยาโมเลสกัญานางนันทิวัฒโน เอวังต่วังวิชาโยโหหิชยสุชยามังคะเลปราชิตาปลังเกศีศิปฐวิโปคะเลพิเศเกสะพุทธานาคาปโตโตภมเทติสุนักตังสุมังคะลังสุปะพะตังสุหิตธิตังสุขันโนสุโมขุโตจาสุจิตังพมะจาริสุปัทคีนังกายะกามังวจารามังปัทคีนังปัทคีนังมโนกามังปณิทิเตปัทคีนาปัทคีนานิกาตะวนาละพันตเถปัทคีนีเตอัตถะ ทาสุขิตาวิรุฬหาพุทธสาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหาสัพเพหิยาติพีสุนันตุโพนตโตเยเทวะอสมิทาานีอาทิคตาทิคายุกาตธา,าหตุสุกกิตาหตุสัพพาาละขันตุสัพาสาพสันตสัพพสัตตางละขันตุชินาสาสังยาการติปตะปัฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละเถ ยุตตกกาเลปรวัฏสันตุัสสังวัสสาวาลาหากาโลคาจุป,ปัตเทาวาเตสังนิวาเลนตุสภัสภพชชา,ากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาอรหังปุาางสวธธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังพระวาสาวิตทิยังวิหารติเชตวะเนอานา,านากะปินทิกกสสะลาม ตันตลักโขภะกวาภิกขุมันเตสิภิกขะโพติพัันเตติตเตภิกขุพระตัวปัจจสุสงพระกวยตถาโวจะกอุปาทาวาภิกเวตถาคาตานานอนุปาทาวาะถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมะติตาตาธรรมะนิยามตาตะเพสังฆรานิตาตัง ตถาคตโนภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติตวภิสเมตววชิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวัลติวิภัชติยุตานิกวโรติสัพเเสังขารานิจติอุปาทาวาพิขเวตถาคตนาอนุปาทาวาตถาคตนาทิตาวะสาธาตุธรรมติ ธรรมัติตาธรรมะนิยมตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคตโนภิสัมพุชเตียภิสัมติตะภิสัมพุชติตวะภิสัมตวะชิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกาลุนติสเพสังขาราทุกขติอัปปะทาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนาอวดนุปาทาวาตถาคตนาทิตาวสาทตุธรรมติธรรมั ตาตาธรรมนิยามตาสพเพธรรมานตตาติตังตถาคตโนุพิสัมพุชติอภิสัมเติอภิสัมพุชติตวะอภิสัมเ თ ตวะชิกัติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกาโลติเตกาโลติธรรมเพธธรรมานตตาติไอทมโมวจ่พภะกวาเอตเตมนาเตพิกุพวโตภาสิตังอภิันทุนติ สวสุพัทเทกตาัลตตะคาถาอติตังนานะวาค่ะเมื่อยานาปาติคังเขนะคะตังบุนคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรไม่ควรพึงพอวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแล้วทาที่ตามประหิณังตัปัตตัญจานะคะตัง,าาตงสิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งี่อนาคตก็ยังไม่มาประดุจันนจจะโยธรรมังตัตตะถาวเปะสติอสังหีระอสังคูป,ปันตัง วิชามานุนพลูเหยเพผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่ายไม่คลอนแขลนคนรพราะปูอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามราณนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาในวันนี้ใครเล่าตัวรูว้ความตายแมวันพรุ่งนี้นาฮิโนสังฆารันเตนะมหาเสนีนามัจจุนาเพราะการผ่าเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีแสนามากยังไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารนิมาตาปิง อโหลตมัมาตันทิตังตังเวพะเทกละลตโตติสันตัวิกาเต,ตมุนีติพระม,มนีผู้สงบย่อมกล่าวเรี่อผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดการนักนกังวลและกังเกลนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาตีเดียวก็น่าชมบัดสวดธรรมเวสังเวขาปจจะเวคะนะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกธรรมานาาธรรททั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูปธรรมานาาธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธมาอานตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นที่ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุบางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยิ่งเยืนทุบวางมรณะความตายเป็นของยั่งเยืนอวสังมายามาริตตพังอันเราจะต้องเพิงตายเป็นแท้มรณะมรณะปะลิโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นของชีวิต ของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างอาจมีอน,นิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางมีนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายางกายโยอาจจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตตวิญญาโนพันปัจจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวินซึ่งแผ่นดินกะลิงคะลังอีวางประดุดนางว่าท่อนไม้และท่อนปืนนี้ละทางหาประโยชน์ไม่ได้นิจังวัตสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทะวะยะธรรมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้น,นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโข,ขความเข้าไปสงบอันับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งแต่เพะตามมลานติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสูตรจามาลิสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวาหังมะลิสามีสามิเราก็จักตายเช่นนั้นเหมือนกันนที่มีเอถัก สังโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยปวดสดแมตตายยังกินจิยังกินจิกุสลังกามวังสัพเพหิพะเตหิกะลังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนะโตเยเทวะอสมิงฐานีอธิคตาธิคายุกาสทาหุนตุสุกิตาหุนตุทุขาปมุตตันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุขาปมุตตันตุสเพยติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสเพยอายาติกาสุกิตาหุนตุทุขาปมุตตันตุสเพปิสาสเพ ยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหงตูทุกขาปมุตตันตุสัพเพอาจาริยุตัจชายะสุกิตาหงตูทุกขาปมุตตันตุสัพเพนะคะตานักกิตาสุกิตาหงตูทุกขาปมุตตันตุสัพเพเทวาสุกิตาหงตูทุกขาปมุตตันตุสัพเพสามะตินางสามิชันตุโูบวสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์ตอาคารติยายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลแตหิงตาหิงตาธรรมทานเนนะพวันตุกูชิตาโสถิงกะโลนะเตทะวิหารมันทะเลเถราจามัมมชานาวกาจัพิกขโวสารามกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสป,ปานาพูตาสุกิตาพวันตุเตพวันตุเตชะลาคุชยัยเยปิจะอันทสัมภวาสังเสรชาตาอัฐาโวปปายโวปปาติกา นิยยานิกังธรรมะเวลาปฏิจจเตสะเพปิทุกขสะทุกขสะกะโลนตุสังขยังถาถาตุจีลาสตังธรรมโมธรรมัทราชโปคะโลสังโฆหตุสัมโควะอัตสัมโควะอัตถายะตาหิตายะตาอัมหิละคตุสัตธรรมโมสะเพปิธรรมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยะเยยยะเมยสัมปาปุเนยะยามาธรรมเมอริยะปะปิทิตะปันนาปะสันนาโหตุสะเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัม มาทาลาังปะเวชันตุกะลกาเลวเทโวปวชันตุว,เเวุทววธ,ธิภาวายะสัตตานังสาม,มิทันสาม,มิทังเนตุทะเมทะนิงมาตาปิตาอรัชตังนิจังละขันตุปุตตะก,กัง เอวังธรรมเนรราชโนปชังรักขันตุสัพพธาเทวตาอุโยโชนะคาถาโพสงเธวราทุกขปาตาจันิทุกขาพยาปาตาจันิพยาโสกาปาตาจันิโสกาหอนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมหิสัมภตังปุญญาสัมพนังสัพเพเทวานุโมทันตุเทวานุโมทันตุสัมัสสันตสัมัสสัมปติสิทธิยาทานังทัตทานตุสัททายาสีลังรักขันตุสัพพเทสัพพธาภาวนาพิระตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคาตา สุมังคนคาถาหุ่นตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหุ่นตูดนิลานต์ตลังสัพหุนตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหุ่นตูดนิลานต์ตลังสองตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีหุ่นตูดนิลานต์ตลังสัพเพพุทธาพระลพตตาปฏิกานอาจารพระลังอราหันตานจเตทินะลักขันพระธรรวิ กัพเพพุทธาพระลตตาปจิกาันเจียงพลัอรหันตนาจเตชีนาลขังพุทธมิสสะปะโสัพเพพุทธาพระลพตตาปฏิการนันเจียงพลัอรหันตนาจเตชีนาลขังพุทธมิสะปะโสัพเพพุทธาพระลพตตาปฏิการนันเจียงพรัอรหันตนาจเตชีนาลขังพุทธมิสะปะโสกัพเพพุทธาพระลพตตาปฏิกานันเจียงพรัอรหันตนาจเตชีนาลขังพุทธมิสะปะโสกับเพพุทธาพระลพตตาปิการนันเจียงพระอรหันตนาจเตชีนาลขัง สัพเพพุทธาภรลปตตาปฏเจกกนจะยังพลังอรหันตานันตตเจชนะละขังพุทธมิสสะปะโสัพเพพุทธาภรลปตตาปฏเจกกนันจะยังพลังอรหันตานันตตเจชนะละขังพุทธมิสสะปะโสัพเพพุทธาภรลปตตาปฏเจกกนันจะยังพลังอรหันตานันตตเจชนะละขังพุทธมิสสะปะโสัพเพพุทธาภรลปตตาปฏิเจเกนัจะยังพลังอรหันตานันตตเจชนะละขังพุทธมิสสะปะโต ด้วยอำนาจาด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระไร้กุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระนางเจ้าสิริกิติ์พัพลมราชีนาคพะบรมราชชนีพมพีหลวงพุทเสด็จสู่สวรรคารายขอนี้ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงจงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แค็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงก่อน ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนข,ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานเทินทั้งขอให้เทพเจ้ายเวลาทั้งหลายโปรดอนออุโมทนา ได้อนุโมทนาสาธุการในในบุญกุศลนี้โปรดเป็นโปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายาตเศรษฐีทั้งฝ่ายทยและฝ่ายลาวลงถึงวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิ่งมนี้ได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพนิทานุภาพ,พ,าภาพ,าภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญสาทุก